สวัสดีครับ พบกับผมอำนวยวาวจักรีเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะเอาคลิปของการแข่งขันยิงปืนสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ Glock 44 เนี่ยนะครับ ขนาด.22 LR กระบอกที่ผมเคยรีวิวไปให้ชมแล้วนะครับ เอาไปยิงแข่งขันในระบบศาสตรายุทธของเมืองไทย หรือที่เรียกกันว่ายิงในระบบ HDP นะครับ HDP นะครับของ พี่เมย์หรือครูเมย์นะครับที่สนามยิงปืนภูมิไพลินนะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นการชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศจากท่านเรวัตนะครับ พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรนะครับ โดยมีอาแต้มนะครับ เป็นตัวแทนมามอบถ้วยรางวัลอาแต้มหรือว่า มือปราบหูดำเนี่ยครับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยของเรานี่เองนะครับ ก็กระบอกนี้ก็เป็นอาวุธปืนขนาด.22 นะครับ แข่งขันใน Division RP หรือว่า Rimfire Pistol ก็คือปืนสั้นที่ใช้กระสุนชนวนริมของเราเนี่ยนะครับ กระบอกนี้ก็แต่งนะครับ เปลี่ยนศูนย์หลังเป็นจุดสีเขียว ศูนย์หน้าเป็นจุดสีแดงนะครับสำหรับให้จับเป้าได้เร็วขึ้นนะครับ คันค้างสไลด์ครับ แบบนูนออกมานะครับทำให้ปลดค้างสไลด์ได้ง่าย ปุ่มปลดแม็กสูงกว่าของเดิม บ่อแม็กอลูมิเนียม ธรรมดาเนี่ยครับสีแดงนะครับ แล้วก็แต่งระบบไกให้เบาลงนิดหน่อย แล้วก็เอาไปทำการยิงแข่งขันนะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ วันที่ 12 นี่เองนะครับ เดี๋ยวคลิปการยิงเป็นยังไง เดี๋ยวตามมาดูกันครับ
เป็นเกียร์ไทม์106
1566 เลขที่ตาม14632 B นะครับ เวลา1611 เวลา1442แมกกาซีนครับ
Stop!